เอ้ย ช่วงนี้แบบตังค์มันเหลืออะครับ คือไม่รู้จะเอาตังค์ไปไว้ไหนอ่ะ <laughs> ก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปฉลองหนึ่งล้านซับนะครับ อาจจะยังไม่ถึงนะผมแบบเผื่อไว้แบบ
ฉลองไว้ก่อน
ปีหน้านะครับ เออ
อีกสิบปีบี
ก็ เอออันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ
เดี๋ยวยังให้ดูเหรอ
อ่ะยังแล้วเหรอโอ้ยังอ่ะครับโอ้
ยังเนาะ ต้องรีบๆก็เอ้ยต้องค่อยๆเข้าไปด
<laughs> ก็เอาเป็นว่าหลังนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา
ี
ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ
ยี่จริงๆยี่สิบห้าแต่ว่ารวมรวมเฟอร์นิเจอร์รวมตกแต่งอะไรเนี่ย
ก็
built-in อะไรก็ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดล้านนะ
โอเคค่ะทุกคนเราเข้าไปข้างในบ้านกันเลยดีกว่า
ไปครับ
ไปพี่เวนนำทางเลยค่ะ
โอเค
โอเค
คือบ้านของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองส่วนแล้วกัน ผมจะพูดแค่ส่วนแบบข้างนอกกับภายในนะครับ อันนี้มันจะเป็นส่วนข้างนอกก็จะมีสระน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีแบบต้องเก็บกวาดนิดหน่อยนะ เพราะว่าใบมันช่วงฤดูใบไม้ร่วงครับตรงเนี้ยก็อันนี้จะเป็นสระน้ำลึกประมาณเมตรครึ่งนะครับ
มันเป็นใบไม้เราใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่โอ้ย ให้แนน เออ
ตอนนี้ลึกประมาณเมตรครึ่ง
เอาไว้ให้แนน
ดูกล้องเลยดิ คนถือกล้องอ่ะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนสระน้ำ อันนี้ลึกประมาณเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็มันจะไล่ไปแบบตื้นไปตื้นไปนะครับ โอเคมา เอ้ยแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับเอาไว้จอดแบบแลมโบกับมาแตงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โรงจอดรถ
เดี๋ยวรอมีตังค์นะครับ
มีแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ ทำไว้เหรอ
โอเคเดินมาเดินมา
นี่เราก็จะเป็น
อันนี้ก็เฉยๆครับจริงๆแล้วผมตอนนี้ผมจะทำเป็นแบบเอาไว้จัดรายการทำอาหารกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ที่นอนอาบแดด
ตรงเนี้ยก็โอเคนะครับ แต่ว่าไม่ใช้ดีกว่า แล้วผมลืมบอกไป อันเนี้ยผมเห็นความสำคัญของมันมากเลยนะครับ ก็คืออันนี้มันจะเป็นที่เปิดน้ำแบบ
เดี๋ยวคนดูไม่เห็น
ตอนเราลงสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีต้องล้างตัวก่อนที่จะลงน้ำด้วยนะครับ
เออ
ต้นไม้แถวเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคือต้นอะไรนะ ดูดิทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ใส่ฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีน
คอลีน ฟอร์มาลีนอะไรมึง
อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่คลอรีนเลย น้ำโคตรเย็นอะครับ โอ้โห โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ก็มีแค่สระน้ำแล้วก็โซนนั่งเล่นธรรมดาธรรมดา มาทางเข้าบ้านจริงๆอะมันเข้าตรงนี้ได้ด้วย แต่ว่าเอามาเข้าตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ เป็นโซนห้องเก็บของ
ใช่
ไม่มีอะไร
ป่ะ
โอเคป่ะ
อันนี้จากจากโรงรถนะคะทุกคนแล้วก็มา
อันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับ จริงๆทางเข้าบ้านอ่ะมันดีตรงที่ว่าตากล้องเดี๋ยวไปจ้างวะ
เอามาเอามามา ทางเข้าบ้าน
อันนี้เนี่ยทางเข้าบ้านนะครับ จริงๆแล้วมันจะเข้าได้สองทางแต่ผมแบบไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยบอกให้ทำช่องนี้ไว้อีกช่องหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราจอดรถใช่ไหม เราก็ไม่ต้องเดินอ้อมอ่ะ และอีกอย่างก็คือผมทำตู้เก็บรองเท้าไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ คือตู้เก็บรองเท้าตรงเนี้ยมันมีหลายชั้นมาก ดูดิ อุ๊ย ก็ดึงมาแล้วก็
ของเบา
เอารองเท้าเก็บไว้ประมาณนี้แหละครับ ก็มีหลายชั้นอยู่นะ แต่เวลาเก็บอ่ะมันพิเศษตรงไหนรู้ป่ะ คือดันไปแรงๆเลย อ๋อ
มันเข้ามาเองใช่ไหม
เข้าไปเองเลยโคตรเฟี้ยว ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน prop นะครับ ทำเป็นห่วงจุ้ยให้แบบ บ้านมันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ นี่แหละคือส่วนห้องครัวเนี่ยผมจะทำอยู่ตรงเนี้ยซะส่วนใหญ่นะครับในตอนเช้าเลย แต่ถ้าทำงานเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนใช่ปะแล้วอันเนี้ยก็จะเป็นแบบทำเขาเรียกว่า อาหารช่วงที่แบบหิวกันอะไรมันก็อยู่ใกล้ๆอะครับ แต่รองเท้าด้วยนะ
ใช่ดิ มีคู่เดียวเหรออ๋อ
เนี่ย
อันนี้เป็นโซนฝรั่ง
อ่าอันนี้เป็น
โซนครัวฝรั่ง
เขาเรียกว่าครัวฝรั่งเอาไว้ทำแบบพวกสเต็กหรือว่าทำขนมปังอะไรเงี้ย
สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มามาดูกันตอนนี้มันนั่งได้ด้วยเดี๋ยวจะนั่งให้ชม
อันนี้
ก็ประมาณนี้ นายไปทำอาหารดิคือเนี่ยมันดีตรงไหนว่ามันไม่ได้สูงแบบนี้นะทุกคนมันแบบเวลาเรานั่งลงไปมันจะยุบลงแล้วมันจะเด้งเด้ง
เอาอะไร ไข่เจียวเหรอ
อันนี้ก็หลายตังค์อยู่อันนี้ที่ผมแบบพูดมามันรวมรวมราคาแล้วนะครับและส่วนนี้ก็จะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ สวยอยู่
เขาจัดมาให้ นี่ก็เป็นตู้เย็น
อันนี้ดูกำลังอบอาหารอยู่
<laughs>
<laughs> อันนี้จะเป็นไมโครเวฟนะครับที่ติดตั้งเป็น built-in เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ไว้เก็บอาหารอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ นะไม่ต้องดูหรอก
อ่ะไม่ดูเนาะ
และรวมถึงตรงเนี้ยก็จะเป็นช่องระบายอากาศเวลาเราทำอาหารด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามาทำอาหารอะไรตรงเนี้ยมันจะ
เธอมันเป็นแอร์
ใช่
<laughs> เธอมันเป็นแอร์
โอเคแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์จะอยู่ตรงนี้ด้วยและนี่ครับโมเลคิงเออไม่ใช่อะไรนะ
เฮอริคิง เฮ้ย อะไรวะ
อันนี้จะเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดมีดอาริสเตอร์ชันนะครับ มั่วเอาก็คม
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้อะคมดิโอเคส่วนนี้ก็มีประมาณนี้มีเตาไฟฟ้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นโซนโซนไทย อันนี้เป็นครัวฝรั่งใช่ไหมคะ โซนไทยเราจะมี
อ่าไปดูไปดู
เล็กๆข้างหลังตรงนี้นี่ก็มีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจาน มีเตาแก๊สมีเครื่องดูดแค่นี้แหละ
คือโซนไทยอ่ะมันจะดี มันมันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงใช่ไหมเวลาเราทำอาหารผัดผัดอะไรเงี้ยมันก็จะกลิ่นแรงก็ต้องมีที่ดูดแล้วห้องอ่ะมันจะไม่ใหญ่นะครับเอาไว้ทำอาหารแบบเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับทุกคนไป
เพราะว่าเราเน้นเราเน้นเอ่ออะไรนะอิตาอิอิตาลีอิตาเลียน
สปาเกตตี้ แบบกระแดะ ไปมาดูโซนต่อไปโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกหมดเลยนะครับแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นบ้านสวนเอาไว้ให้แม่ผมอยู่แบบว่า
ไปดู
เออผ่อนคลายอ่ะประมาณนั้นไปมาโอเคและส่วนนี้นะครับก็จะเป็น
นี่คือสวยมากแนนชอบมุมนี้ที่สุด
อันนี้มันจะเป็นมุมครอบครัวนะครับเอาไว้สำหรับ
เป็นแบบโต๊ะทานข้าวอะไรเงี้ย
อยู่ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะแบบเอาไว้อยู่ร่วมหรือว่าประชุมมีเพื่อนผมมาอะไรนะก็จะอยู่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าปาร์ตี้ก็จะไปข้างนอกอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม เผื่อมีใครมาให้พี่เบสเซ็นสัญญาใช่ไหม
ใครเป็นสปอนเซอร์เข้าได้นะช่วงนี้แบบช็อตแล้วนะครับ ดูดินะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น
อ่ะ
ของประดับเลยแหละมันไม่มีอะไรหรอกครับ
อืม ข้างในก็จะมีเอ่อ <laughs> อะไร
ใช่ใช่ ไม่มี <laughs> จะใส่ยาดองอ่ะ
อันนี้คือสวย อันนี้คือสวยมาก ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้มันจะเป็น living room นะครับจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เนี่ยเพดานมันจะติดกับข้างบนเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำแบบ
สวยมาก เนี่ยโซนอันนี้สวยมากเดี๋ยวเราให้ทุกคนเข้าไปดู
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นโซนที่แบบอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ด้วยกัน
เนี่ยคือสวยมากเดี๋ยวแนนให้ดูรอบๆนะคะ ตรงนี้ใช่ไหม สมมุติว่าเรานั่งตรงโซฟาตรงนี้เราก็จะมองเห็นข้างนอกเป็นสระน้ำแบบนี้คือสวยมาก
แล้วผมก็จะแคสเกมนะทุกคนดูจอโคตรใหญ่
กี่นิ้ววะ
อันนี้เอาไว้ cast เกมเลยนะ
โอ้โห เท่ากับพี่เวทแบมือออกมาอย่างนี้เลยอะจออะ
ยอดและที่ขาดไม่ได้นะครับต้นที่ผมชอบนี่ผมชอบปลูกต้นนี้นะครับ ชื่อ
คือมีทุกที่
ชื่อต้นอะไรนะ
ลิ้นมังกร
เออ
คือมีทุกที่
ก็สวยดีอะ
ห้องแนนก็มีห้องพี่เบสก็มี
ห้องเดิมผมก็ใส่แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้แต่ยังไม่โตนะครับเหมือนคนเลยคนก็ยังไม่โตเลยเนี่ย
นี่พ่อนะคะ เราเอาพ่อมาเที่ยวดูบ้านด้วย ให้พ่อมาช่วยเลือก
อันนี้ก็เป็นโซนชั้นสองนะครับเป็นโซนที่เอาไว้ทำงานนะครับผมเร็วๆอันนี้เนี่ยจะเป็นห้องของ
ค่ะเร็ว
พ่อกับแม่นะครับ เป็นไงสลองฉลองล้านซับอะครับ
สวยมาก อันนี้คือพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะคือเฟอร์นิเจอร์ครบอะไรคือครบหมด
ใช่ใช่ แต่อันนี้ยังไม่ได้ติดทีวีนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะติดอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่าข้างล่างมันก็มีไงในตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบ จริงๆผมก็อยากจะได้ห้องเล็กๆนี่แหละแบบ cast เกมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้แบบนี้แต่ว่ายังไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาห้องนี้ให้เป็นห้องพ่อกับแม่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งรวมถึงห้องน้ำเนี่ยผมก็เห็นความสำคัญมากๆทุกคนมาดู
ใช่ มีโต๊ะเครื่องแป้งมี ก็คือห้องน้ำสวยมาก
ใช่ครับอันนี้ห้องน้ำก็จะเป็น
กระจกเนี่ยนั้นชอบกระจกนี่แหละใหญ่มาก
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็จะแบบปิดได้ น้ำมันจะไม่กระเด็นไปนะครับแล้วพื้นเนี่ยมันก็จะอยู่คนละระดับอะไรอย่างนี้นะครับ ใครวะเนี่ยหล่อจังเลยเนี่ย โอ้โหล้านซับแล้วว่ะโคตรเร็วเลย
นี่เดินออกห้องมาเรามองข้างลงไปข้างล่างก็จะเจอสระน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยว
ป่ะไปดูห้องเบสเลยดีกว่าจริงๆแล้วมันมีดาดฟ้าด้วยนะแต่ผม
ถ้ามองลงตรงนี้ก็จะเห็นเนี่ยโซนข้างล่าง
ไม่พาไปดาดฟ้าแล้วกันข้างบนน่ะมันร้อนมากทุกคนไม่ไปดีกว่า โอเคมาห้องผมเลยแล้วกันอันนี้เป็นห้องทำงานจริงๆแล้วหกโมง โอเคมา โอ้โหเป็นไง
อื
เป็นไงครับ
ม สวยมาก อันนี้ห้องพี่เบสนี่คือมีครบนะคะ
ใช่ครับ
ทีวีเรามี อันนี้โซฟาไว้สำหรับให้แนนนั่งรอเวลาพี่เบสทำงาน
เนี่ยอันนี้จริงๆผมจะ built in เป็นอันใหม่นะครับจริงๆผมไม่อยากได้โต๊ะนี้เว้ยแต่ผมลืมบอกนะครับคือผมจะทำเป็นโต๊ะ cast เกมไปเลยอ่ะมีสามจออะไรเงี้ยก็แถวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงเตียงผมอะเป็นคนที่ชอบเตียงสูงแต่ว่าเตียงอะจะไม่ยาวมากครับดูดิผมเอาตรงเนี้ยยังไม่สุดเลยเห็นปะ ไอขาเตียงอะมันจะยาวนะครับแต่ว่าเตียงอะจะผมจะเอาสั้นๆรวมถึงห้องน้ำครับมาดู
อันนี้เป็นที่ห้อง
ห้องน้ำ
อันนี้เป็นเก็บกระเป๋าของแนน
อ่า
อันนี้โซนแต่งตัว
อันนี้เนี่ย
อันนี้โซนแต่งตัวของแนนนะคะ
ห้องเนี้ยผมทำเพื่อแนนเลยจริง
โอ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ
ๆแบบ มันอยากได้อะโอ้โหบ่นอยู่นั่นแหละก็เลยต้องมีนะครับ
แต่แนนชอบมากอันนี้ อันนี้ อันนี้คือเหตุผลที่เราชอบแย่งกันเวลาแปรงฟันใช่ไหม ก็เลยแบบแบ่งกันเลยค่ะ อันนี้ของแนน อันนี้ของพี่เบส <laughs> แบ่งกันเลย
ดูดิ
โอเค
นี่ครับอ่าง
นี่ก็เป็นอ่าง
ผมใช้เป็นโคโตะนะครับเป็นอ่างที่แบบใหญ่อยู่ลึกผมชอบอ่างที่มันลึกไงก็ประมาณนี้แหละไม่มีแต่ข้างนอกออกไปได้ด้วยนะครับเป็นระเบียงออกไปสามารถออกไปได้เวลากลางคืนอะไรเงี้ยอยากออกไปอันนี้ก็จะเป็น โซนดูดิ แนนอ่ะมันบอกผมว่าอะไรรู้ไหมอยากได้กระจกที่มันใหญ่ๆเออผมก็เลยเอากระจกแบบทั้งห้องเลยดูดิมีหนึ่งสองสามโคตรเยอะและนี่ก็จะเป็นโซนเก็บ
อืม ไม่มันแนนเอาไว้กระเป๋าด้วยไงโซนข้างบน
ใช่อันเนี้ยก็จะเป็นโซนเก็บกระเป๋านะครับ ส่วนห้องนอนอ่ะ
อุ้ย กล้องร้อนเกินไป เบส เบส มันหลับทำไมตรงเนี้ยนี่มันนอนเหรอ
โอ้พระเจ้า
อะไร
เมื่อกี้ฝันแบบมีบ้านหลังสามสิบล้านอ่ะ
โห
เอาไงดีเนี่ย
ฝันอะไรเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นแบบเรื่องจริงในอนาคต
เอ้ยแต่แต่เหมือนว่ามันจะคล้ายๆเรื่องจริงนะเหมือนจะมีแบบบ้านอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะ
โหย
แบบอยู่ย่านเจ็ดยอดอะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้โห ย่าในเมืองด้วยอ่ะ
คือ เออย่านในเมืองด้วยอ่ะคือแบบอยากได้มากเลยอ่ะ
สวยมากใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าใครอยากได้ไม่อยากให้เป็นแค่ฝันนะครับก็ติดต่อมาช่องทางเอ่อใน YouTube ผมได้เลยนะครับขายของเฉย
<laughs> เดี๋ยวเราจะทิ้งอ่าลิงก์หรืออะไรไว้ในคอมเมนต์นะคะ
เอ่อ คือจริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังเมื่อกี้นะครับคือเป็นบ้านของโครงการนะครับของพี่ชายแฟนผมนั่นเองแล้วก็ใครที่อยากจะได้มันหรือว่าใครที่อยากจะติดต่อลองไปดูตัวจริงหรือว่าบ้านหลังจริงๆนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับมาจากผมก็อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะแต่ราคาที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือราคาจริงนะครับไม่ใช่ราคาปลอมนะ
คือที่พูดทั้งหมดน่ะคือมันเรื่องจริงนะคะคือจริงทุกอย่าง
คือไม่อยากจะแอคอะครับคือผมก็อยากจะซื้อแต่ไม่มีตังค์อะครับอ่ะ
<laughs> ตอนนี้มียี่สิบเจ็ดบาท